3 วิธีเพิ่มการเข้าถึงใน IG แบบฟรีๆ ที่คุณก็ทำตามได้เลยค่ะ วิธีที่ 1 นั่นก็คือการอัพวิดีโอสั้นๆ ลงในฟีเจอร์ Reel นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าฟีเจอร์นี้นะคะ เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ IG ปล่อยมาสักพักแล้ว และ IG ค่อนข้างดันฟีเจอร์นี้มากๆเลยนะคะ ถ้าคุณอัพวิดีโอสั้นๆ ลงในฟีเจอร์นี้นะคะ จะทำให้เพิ่มการเข้าถึงวิดีโอของคุณได้เยอะมากๆเลยนะคะ พัดจะเอาตัวอย่างของที่พัดทำเนาะ เอามาให้ทุกคนดูนะคะยกตัวอย่างเช่นวิดีโอคลิปนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นคลิปเดียวกันเลยนะคะแต่ฝั่งนี้นะคะจะเป็นการอัพคลิปแบบเป็นการโพสต์ลงในหน้าฟีด IG นะคะ ทางนี้เป็นการอัพคลิปผ่านฟีเจอร์ Reel นะคะ จะเห็นว่าทั้ง2คลิปเนี้ยเป็นคลิปเดียวกันแต่ต่างกันที่การโพสต์เนาะ อันนี้นะคะจะเป็นโพสต์ธรรมดา จะเห็นว่ายอดวิวเนี่ยประมาณ 600 กว่าวิว แต่แค่พัดนะคะ เปลี่ยนไปอัพลงเป็นฟีเจอร์ Reel อะค่ะ ยอดวิวจาก 600 กว่าเพิ่มเป็น 1,800 จะเห็นว่าการเข้าถึงเนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบ 3 เท่า ดังนั้นนะคะ วันนี้ใครที่มีคลิปสินค้าสั้นๆ แทนที่จะอัพเป็นโพสต์เฉยๆนะคะ คุณอัพลงเป็นวิดีโอ Reel จะทำให้การเข้าถึงเยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ และพัชจะแถมเทคนิคสั้นๆ ที่จะยิ่งเพิ่มการเข้าถึงให้กับคุณด้วยนะคะ นั่นก็คือเวลาที่เราอัพวิดีโอสั้นๆ ลงในฟีเจอร์ Reel อะค่ะ เราควรจะต้องใช้เพลงที่เป็นเพลงฮิตอยู่ตอนนั้น การที่เราใช้เพลงฮิตอะค่ะ มันก็จะยิ่งทำให้การเข้าถึงอะเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะคะ ใครที่ยังไม่เคยใช้ฟีเจอร์นี้ไปลองใช้กันได้นะคะ พัดเคยสอนใช้ฟีเจอร์ Reel ไว้ในคลิปนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพัดจะแนบลิงก์เอาไว้ให้กับทุกๆคนด้วยค่ะ วิธีที่ 2 นั่นก็คือการใส่แฮชแท็กในแคปชั่นนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ work มากๆเลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเราควรจะต้องใส่แฮชแท็กในแคปชั่น แต่หลายๆคนก็ยังใส่กันไม่ถูกทำให้ไม่ได้ผลลัพธ์นั่นเองนะคะ ซึ่งพัดต้องบอกแบบนี้ว่าเวลาที่เราจะใส่แฮชแท็กในแคปชั่นเนี่ย เราจะต้องมาดูก่อนว่าเราควรจะใส่แฮชแท็กคำว่าอะไรนะคะ ซึ่งแฮชแท็กนะคะพัดจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทเลยอ่ะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ประเภทที่ 1 คือแฮชแท็กด้วยคำที่บ่งบอกถึงสินค้าของเราเลย ยกตัวอย่างเช่น พัดขายชุดว่ายน้ำใช่ไหมคะแฮชแท็กก็ตรงๆเลยแฮชแท็กชุดว่ายน้ำแฮชแท็กบิกินี่อะไรแบบนี้ คุณขายสินค้าอะไร คุณก็แฮชแท็กด้วยคำของสินค้านั้นๆเลยนะคะ อันนี้เป็นประเภทที่ 1 ที่คนใช้เยอะที่สุด แต่จริงๆแล้วอะค่ะ มันยังมีแฮชแท็กอีก 3 ประเภทที่มันได้ผลเหมือนกัน แต่คนไม่ค่อยได้ใช้กันนะคะ มาต่อกันที่แฮชแท็กประเภทที่ 2 นะคะ คือแฮชแท็กที่บ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์ของลูกค้า ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าพัดเนี่ยเป็น พัดขายชุดว่ายน้ำเนาะลูกค้าพัดก็จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว เราสามารถใช้แฮชแท็กคำว่า เช่น วันหยุดแฮชแท็กพายเรือคายักแฮชแท็กเป็น activity ต่างๆ ที่ลูกค้าของเราทำกันเนาะซึ่งตรงนี้เราก็ต้องกลับมาวิเคราะห์ว่าลูกค้าเราอะสนใจกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรบ้าง เราก็ใส่แฮชแท็กไลฟ์สไตล์เหล่านั้นเข้าไปเลย ซึ่งพัดจะบอกว่าแฮชแท็กประเภทนี้ คนยังไม่ค่อยใช้กันและมัน work มากๆเลยค่ะแฮชแท็กประเภทที่ 3 นั่นก็คือเป็นแฮชแท็กเกี่ยวกับคำที่ลูกค้าเราสนใจ เราก็มาวิเคราะห์เลยว่าลูกค้าเราสนใจเกี่ยวกับอะไรบ้าง เราสามารถใช้แฮชแท็กคำเหล่านั้นได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าพัดเนาะ พัดขายชุดว่ายน้ำ ลูกค้าของพัดจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวเนี่ยมันมีคำอื่นๆอีกเยอะมากๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าแฮชแท็กทะเลแฮชแท็กทริปหัวหินแฮชแท็กพัทยาแฮชแท็ก คาเฟ่แฮชแท็ก แม่น้ำอะไรพวกนี้คือสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งแฮชแท็กเหล่านี้นะคะ คนไม่ค่อยใช้กัน ดังนั้นถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้นะคะ พัดแนะนำเลยว่าคุณไป list ออกมาเลยว่าลูกค้าคุณน่าจะสนใจเกี่ยวกับอะไรบ้าง คุณก็แฮชแท็กคำที่ลูกค้าสนใจเหล่านี้เข้าไปได้เลยค่ะ และแฮชแท็กประเภทที่ 4 นะคะ ซึ่งเป็นแฮชแท็กที่อาจจะไม่ได้ตรงเกี่ยวกับธุรกิจเราตรงๆ แต่มันสามารถเพิ่มการเข้าถึงให้กับเราได้นะคะ นั่นก็คือแฮชแท็กที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะคะ คุณก็ลองสังเกตดูว่าช่วงนี้อะไรที่เป็นกระแส ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะใส่แฮชแท็กแล้วตามด้วยชื่อซีรีส์ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้แฮชแท็กตามด้วยชื่อละคร หรือแฮชแท็กตามด้วยชื่อข่าวที่มันกำลังเป็นกระแส การใส่แฮชแท็กแบบนี้ค่ะ มันสามารถเพิ่มการเข้าถึงให้กับโพสต์คุณได้เยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่เกี่ยวกับสินค้าคุณ แต่มันสามารถเพิ่มการเข้าถึงให้กับโพสต์ของคุณได้นั่นเองนะคะ ใครที่รู้แล้วสามารถเอาไปทำกันได้นะคะ และพัดอยากจะแนะนำเพิ่มอีกนิดนึง หลายๆคนรู้สึกแบบนี้ คุณพัดแฮชแท็กเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับสินค้าของเราเลย เราไปใส่ในแคปชั่นมันจะดูไม่ดีหรือเปล่า ถ้าใครกังวลเรื่องนี้นะคะ พัดแนะนำว่าคุณเอาแฮชแท็กเหล่านี้ไปใส่ในคอมเมนต์ของโพสต์นั้น ก็สามารถเพิ่มการเข้าถึงให้กับโพสต์นั้นได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเลี่ยงอีกหนึ่งทางนะคะ ซึ่งเรียกว่ามันเป็นเทคนิคที่ฟรีและดีมากๆเลยค่ะ และวิธีที่ 3 ที่จะเพิ่มการเข้าถึงใน IG ให้กับคุณนั่นก็คือ การเช็คอินนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ work มากๆเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพัดจะเอาให้คุณดูว่ามันจะช่วยเพิ่มการเข้าถึงให้กับคุณได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวพัดขอเปิดมือถือเครื่องนี้ด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่นโพสต์นี้นะคะ ก็คือเป็นโพสต์ชุดว่ายน้ำของพัดนี่แหละ แต่พัดเช็คอินด้วยนะคะ ซึ่งการเช็คอินเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มการเข้าถึงให้กับโพสต์ของเราแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพัดจะกดตรงที่พัดเช็คอินนะพอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะคะ เวลาที่เรากดเข้าไปตรงที่เช็คอินนะคะ มันก็จะโชว์รูปต่างๆที่เช็คอิน location นั้นเอาไว้ ซึ่งถ้าวันนี้เราเช็คอินเป็น location ที่ลูกค้าเราน่าจะไป มันก็จะทำให้ลูกค้ามีโอกาสเห็นโพสต์ของเรามากขึ้นนะคะ อย่างเช่นอันนี้เนาะพัดเช็คอินเป็นโรงแรมที่พัดไปถ่ายแบบมานั่นเองนะคะ ก็จะมีรูปต่างๆเยอะมากนะคะ พอใครนะคะที่อยากจะไปโรงแรมเดียวกับที่พัดไปแล้วเขามาเลื่อนดูตรงนี้ก็จะทำให้มีโอกาสเห็นชุดของพัดซึ่งก็จะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับพัดได้นะคะ เวลาที่คุณจะเช็คอินนะคะพัดมีวิธีคิดในการเช็คอินแบบนี้ เราจะต้องกลับมาคิดว่าลูกค้าเราอยากจะไปที่ไหนหรือน่าจะไปที่ไหน แล้วให้คุณเช็คอิน location ที่นั่น เพราะยกตัวอย่างเช่นพัดเนี่ยขายชุดว่ายน้ำแล้วพัดเช็คอินเป็นโรงแรม ซึ่งลูกค้าที่จะไปโรงแรมนี้เขาก็น่าจะต้องซื้อชุดว่ายน้ำถูกไหมคะ เวลาที่เขามาดูรีวิวโรงแรมหรือเข้ามาเช็คในเช็คอินตรงนี้ค่ะ มันก็จะทำให้มีโอกาสเห็นชุดว่ายน้ำของพัดด้วย ก็จะเพิ่มการเข้าถึงและมีโอกาสที่จะได้ยอดขายกลับมานั่นเองนะคะ ดังนั้นเวลาที่คุณจะโพสต์รูปหรือโพสต์ขายของนะคะ พัดแนะนำว่าคุณควรจะต้องเช็คอินด้วย เพราะว่ามันจะเพิ่มการเข้าถึงให้กับโพสต์ของคุณและยังเพิ่มโอกาสในการขายชุดให้กับคุณด้วยนะคะ อย่างเช่นโพสต์นี้นะคะ เป็นโพสต์รีวิวของลูกค้าพัดเอง พัดก็จะถามลูกค้าเลยว่าลูกค้าไปเที่ยวที่ไหนมา เราก็จะเช็คอินเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ลูกค้าเราไปมาเลย นั่นแปลว่าลูกค้าคนอื่นก็อาจจะไปที่นี่เหมือนกัน พอเราเช็คอินแล้วอะค่ะ คุณกดดูข้อมูลเชิงลึกปุ๊บอะคุณจะเห็นเลยว่ามันเพิ่มการเข้าถึงที่มาจากการเช็คอินให้คุณด้วยสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าโพสต์ของคุณเข้าถึงคนน้อยเหลือเกิน คุณควรจะต้องใช้ทั้ง 3 วิธีที่พัดแนะนำให้กับคุณนะคะ มันจะช่วยให้โพสต์ของคุณเข้าถึงคนได้เยอะขึ้นแน่นอนค่ะ วันนี้พัดไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ใครที่ชอบเสื้อสไตล์ชนเผ่าแบบนี้นะคะ สามารถเข้าไปช้อปปิ้งใน IG Tribal Heart ได้เลยนะคะ เป็นแบรนด์ของลูกศิษย์พัดเอง ใครที่หลงไหลในเสื้อผ้าสไตล์ชนเผ่า คุณจะต้องไม่พลาดร้านนี้เลยค่ะ ไปช้อปปิ้งกันได้นะคะ